ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตา หลวงหนุ่ยลองตอบที่ว่าขาดทุนกุ้งกุลาจึงมาร้องไห้ โอบโอบโอบขึ้นมาแล้วไอ้กอบเพลงนี้นะ ไอ้ยังเข้าเดือนงกฝนมันตกลงปล่อยปล่อยไอ้กุ้งก็เริ่มหัวลอยควงเครื่องตีน้ำและปวดหัวใจ เสียงดอกตบต้นแน่ เสียงดอกตบต้นพี่ยังระกำมองไม่เมื่อเปิดดูกุ้งตายเศรษฐีไรได้จนเหลือแต่ดาว กูไม่ใครบ้าใจมาทำเติมบุญลาวไอ้เพลงนี้มันแต่งดีกับตายว่าอย่างเขาเดินงกฝนมันตกลงปล่อยปล่อยไอ้กุ้งก็เริ่มหัวลอยขวางเครื่องตีน้ำละปวดหัวใจ เสียงดอกต้นต้นเสียงดอกต้นอะไรใบพัดตีน้ำในบ่อกุ้งเนี่ยมันหมุนดอกต้นต้นดอกต้นต้นดอกต้นต้นไอ้เครื่องเย็นมาชักใบพัดอยู่ปากบอลหมุนดังธนาคารธนาคารธนาคารดอกต้นต้นธนาคารดอกต้นต้นธนาคาร เราได้กี่ตันไปเลยได้กุ้งซ้ำนี่ ได้กับตันเปรตมึงเลย กูไม่ใช่โรความเข้มแต่ไหนแต่โมละข้าวสมๆกันเลยแบกอาหารกุ้งไปใช้บ่อเผือนเกลียงกลิบ แล้วทำใจทำอะไรเนาะผิดหวังตั้งเพชีวิตกูขึ้นแล้วอย่าว่าแต่ลงทุนเป็นแสนแสนเฮ้งานไม่ลงทุนสักบาทอย่างขาดทุนเลยมึงเลยมันช่วยไหมเฮ้งานอะไรพี่นุ้ยไม่ลงทุนอย่าขาดทุนละหลักเกลืองานซับมันนี่ มึงคืนว่าได้มาเป็ดโคปีนี้ไม่ต้องเสือเครื่องแล้วดีใจกับตายมาแล้วว่าเจ้าติดกลางทรายมาเพื่อ แล้วใส่ไม่เลือกก็ยืนเลือกแต่ไม่จะกลานบาจ้าเลยจะเขามันต่อยปากปลิ้นนึงแล้วต่อแต่กันนั้นนั่งรถเมล์จากคอนกันเลย ไปตรงไปทกต่อยตีใหม่ละพี่นุ้ยไม่เสียตังค์เสียเรียบร้อยนี่เห็นทกต่อยคนนั่งแขคนขับแขโชเฟอร์หนึ่งแขโชเฟอร์นะตุ้งกินไหนว่าคนขับมันไหนว่านามาไหนว่านามามันเลยกูตาเฉียงเฉียงว่าไหนว่านามามันเลยกูตาก้อนก้อนว่าไหนว่านามาไหนว่านามามันจอดรถต่อยกูจับกูเหรอ มันน่าว่ากูว่ามันนามาจริงๆก็น่ารถมาตัดหน้าอยู่รู้ กูกลัวรถไอ้ชนมาเนี่ยจะลงต้องต่อยเปล่าๆกันแหละทำใจทำไมไรผิดหวังตั้งเปกูทีนี้ตอนลงข้าวัด มึงไปวัดไปฮะบ่ล่วงตัวบ่ล่วงแต่ได้ความโยมเหมยโยมชีวิตมนุษย์เหมือนกันลูกมุติอย่าท้อแท้นะโยมโยมต้องเดินปฏิบัติตัวของโยมดังต่อไปนี้โยมต้องเดินสายกลางเอาไว้โยมจะมีความสุขโยมเดินสายกลางเอาไว้แต่โยมโยมจะมีความปลอดภัยในชีวิตโยมกูออกจากวัดขึ้นน้นน้ำเดินตามใต้กลางเทียนข้าวที่ปลาเถนั้น มาไม่ถึงอาว่าทิพลอถูกดินชนตังขมอยู่ แรงมันกับสายกลางอยู่ครึ่งเดือน นั้นกูยิงเงินผ่อนล่วงกันใส่คอพยายามฆ่ากูเลย ใส่ไม่เทศกูเดินกลางน้นล่ะอ๋อ ไม่ใช่เดินสายกลางเส้นข้าวกลางน้นเดี๋ยวแล้ว คือคนเราอย่าอ่อนเกินอย่าตึงเกินเขาเทไม่ใช่มุมว่าทำใจทำอะไรผิดหวังดังเป๊ะอย่าท้อแท้พี่นี้เรามีความหวังนะเลยกูพึงใกล้เลยชีวิตกูน้อง พี่น้องกระจนดังเป๊ะก็ต้องพึ่งลูกพี่อย่าแล้งเรื่องลูกไม่แม่เคยบอกว่าชีวิตแม่ภายแก่นี่หวังไว้กับลูกเท่านั้นพี่นุ้ยมีลูกกี่คนละ18บ้า กี่เมียเดี๋ยวเกิดได้18เมียเดียวนี่เองแล้วมันเกิดทันไม่ต้องห่วงเมียกูทำหน้าที่อย่างเดียวเกิดแล้วเกิดตั้งตายหัวปีตายปีคลามันอึ้งอ่างไปนะพอตัวนู้นเกิดตัวนี้รอคอยว่าได้แหละ ว่าอย่าข้ามากกูไม่แย่งเทียนบ้า เกิดเบือดสันว่าเกิดตั้งตายมันจะไม่กลายสมัคคีจนกลับทวนกันนะคือแล้วอ๋อแล้วพี่มันหลกอ่อนไปตัวย่าจอกไอ้แทงอ๋อพอตีซีว่าหลงจะขึ้นต่อยกันเตือนต่างเรื่องเดี๋ยวอ๋อชิงมีตัดยางไม่ชิงพร้อมกันนี่ แล้วอ๋อแล้วพบกันเพราะมันผมน้มโจจุนมันนะ แม่ครัวเห็นหลกกูเลยโดดเพียมันโดนพลักตายขาตาไปที่ชอบแล้วพยาขึ้นแล้วควันเล็กไปกันน่าดงว่าในทารอนทารอนมาแม่กินหลกกูกลืนเฉย นี่อ๋อแล้วลูกคนโตไปนี่ลูกคนโตน้องเพื่อนเนาะ ไอ้นุ้ยไม่ไม้แล้ว ลูกคนโตหรือน้องเพื่อนมันพี่ว่าเพื่อนแหละทำตาใต้ลูกกูทำเอง โทกดังแบบเรายุ่งเรื่องเพื่อนกู แล้วการศึกษาไปนี่ออกการศึกษาไม่ต้องห่วงโม่ใช่เรียนจบมาเลยจันรุ่งที่เรียนเลยไม่จบแพ้โอ้ลูกพี่นุ้ยเรียนมหาลัย เรียนมหาลัยจันรุ่งแพ้โอ้เก่งมากลูกคนโตต้องเรียนจบมหาลัยจุฬาแน่ไม่น้องจบมหาลัยกัญชาเนาะอ๋อ ฮัลโหลเวิร์มพ่อว่าเผื่อนมาลัยกัญชาหลักสูตรพันลำเคลือกครับปี6 เดือนจบไม่ติดราง คนหลุดไม่ต้องงานไกลยาเสพติดไม่ได้คนเล็กจบมาลัยกัญชาไอ้ตัวที่สองตัวสองนี่อยากชัวตัวนี้จบอาชีวะเฮโรอีนบ้าไอ้ตัวที่สามตัวที่สามมันเทคนิคไฮโลบ้าไอ้ตัวที่สี่ตัวที่สี่เทคโนปอกแดงบ้า จบร้อยปีเว้ย <coughs> จบมาเลยกัญชาชีวะโลอินเทคนิคไฮโลเทคโนปอกแดงไอ้ตัวที่ห้าไอ้ตัวนี้ตัวนี้ว่าแกว่าแว่นเนี่ยกวักกวักกวักทองมาเลยแต่งจบคณะวิทย์ดูอ๋อคณะวิศวะไม่คณะวิทย์ปลานี่ คณะวิทย์ปลาหลักสูตรลูกคลัก แผนกพงซัมเมอร์จมไหล ขัวคณะวิศวะคณะวิทย์ลูกคลักดูไอ้ตัวที่หกไอ้ตัวหกตัวนี้ก็ยันยกขึ้นว่าลุง จะบอกข้อดูอ๋อข้อเวียนอะไรครูไม่วอคอเวียนโคนตัดยาง วอคอเวียนโคนอุปกรณ์การศึกษาแกงแก้ติดหน้าผากอุปสรรคการศึกษาหูบองหลาได้บ่อร่าง <laughs> ซ่อนซื้อมันหมดซ่อโตเดี๋ยวนะ ไอ้ตัวที่เจ็ดไอ้ตัวที่เจ็ดนั้นจบจปรจปรนายรอจุลจอมเกลาไม่จปรจากวัณโรคมาเป็นแมลง ไอ้แคลงแคลงตายผังพอนไอ้ตัวที่แปดตัวที่แปดเป็นจอนอทอจอนอทอเจ้าหน้าที่เทศบาลไม่จอนอทอจนเป็นนี่ก็ทั่วตลอดทั้งท่องแถมกินต้มเพื่อนยิกตื้อและยิกแตง ไอ้ตัวที่เก้าตัวที่เก้าแล้วเป็นตชดตชดก็ตำรวจตระเวนชายแดนไม่ตชดแปลว่าแต่งชุดเดียวชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันชุดเดียวเท่านั้นนิรันดร น้อยเป็นลูกกันแล้วพี่นุ้ยมีลูกผู้หญิงไหมล่ะแต่ใส่มึงตามแต่กูเหรอ มึงสมัครอบตเหรอ แล้วตามเนี่ยยังในโลกยิ่งช่วยเพียช่วยติดพอมันเพีย โอ้รถนัดเนียนแล้วจริงไหมเตี่ยเนี่ยมันเขียนประวัติเขียนอะไรประวัติลูกสาวมึงมันว่าเพื่อมันเขียนให้กูฟังแต่มันเขียนเป็นเพลงหนูมันว่าเพื่อกูลองให้ฟังแต่มึงต้องเป็นโลโคนให้กูว่าเพื่อให้มึงว่าใช่แล้วใช่แล้วนี่ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวคนตา ให้กูตั้งหม้อก่อนนะ ใครแต่งเนี่ยไอ้เนื่อยเลยร้องรู้สึกยังไงไถนากันต่ออมแตงดีตายส่งลูกเรียนต่อขุดต่อกลางนา อาจารย์ละละจ้าละละจ้าแล้วเอาอาจารย์ละละจ้าละละจ้าแล้วอาจารย์ละละจ้าละละจ้าเอาใหญ่นำมาว่าเยื่อตา ส่งลูกเรียนต่อขุดต่อกลางนา ส่วนว่าก็นะเพราะนุ้ยนั้นแบกของจัง ทั้งทำนาไร ตัดไว้และทั้งลงยางตื่นนอนก็ตอนคว้าสังวานดังและนาหนุ่ยดำอาจารย์ละละจ้าละละจ้าแล้วอาจารย์ละละจ้าละละจ้าแล้วได้วันตอนเอง หนุ่ยตัดอย่างจางและนอนซาจุด ได้ยินนกคูดมันร้องมาแต่ว่าคำยามวังสารเจยหนุ่ยกินน้ำเคยทุกคำส่งเงินไปให้งามคำ ให้ลูกหนุ่ยทำปริญญา จ้าละละจ้าละละจ้าแล้วจ้าละละจ้าละละจ้าแล้วลูกไปเรียนรามอยู่ 3-4 ปี หนุ่ยนอนกองซี มีไม้ไผ่กันขวาง หนุ่ยอาบน้ำคลองลูกหนุ่ยอาบน้ำประปาลูกกินปลาช่อนแปรสาหนุ่ยนาต้องกินเคยจีจ้าละละจ้าละละจ้าแล้วจ้าละละจ้าละละจ้าแล้วลูกสาวเรียนช่วยหนุ่ยแสนสบาย คนหนึ่งไปขายผ้าอยู่แถวกระบี่ จ้าละละจ้าละละจ้าแล้ว ส่วนคนที่สองขายทองอยู่ปัตตานี จ้าละละจ้าละละจ้าแล้วคนสามคนสี่ใครอยู่ที่ปะดัง จ้าละละจ้าละละจ้าละ โอ้บาดไอ้เพลงเปรตนี้ หยัดไส้ เพลงเปรตนี้หยัดไส้พอกูเพลอแย่งทันทีโอ้บาดมันทั้งคนแต่งคนร้องกูแจ้งความไอ้เพลงเปรตนี้แจ้งทั้งคนแต่งคนร้องแล้วแจ้งความคอเลยคอคมขึ้นหรู กฎหมายเปรตนะข่มขืนหรูทำหรูซามองหรูหรูมีมลพิษมลภาวะใครแต่งไอ้เพลงเปรตเนี่ย นิกนีระเนยผู้ประพันธ์ มอบหมายกับแท่งเสียงระทมที่เคยถูกทืบและถูกแทงอ้าว โอ้บาดแผลเขาล้อเล่นไปด้วยล้อเล่นแล้วแรงจริงเพลงลงมันกูแพ้ ร้องเพลงวันๆเย็นๆหนูเพลงแล้วเพลงน้ำแข็งบอก ใครแต่งอ๋อไอ้เนยมันแต่งดีตายมันแกเพลงนู้นว่าน่าแหละว่ากูยืนคำเพลงนะอ๋อไอ้เนยมันแต่งเพลงมนทิกคำซอยร้องนะแต่ก็โทษนะเพลงอย่ามาเกี่ยวพันกับชีวิตกูนะบ้า ร้องดูสิพี่เต็งอ๋อพ่อแสนดีใจ รับจดหมายจากไปรษณีย์เพลงปะเนียนะกวัง <coughs> พ่อแสนดีใจรับจดหมายจากไปรษณีย์จ่านาซองอย่างดีส่งด่วนจีนั้นไม่ใช่ใคร พ่อจำแน่นอนเป็นขั้นตอนลายมือจำได้ เปิดอ่านดูข้างในตายตายจดหมายค่าเทอมตายตายจดหมายค่าเทอมรอมาแล้วนะ แล้วมันมาย่องเมียน เนื้อความจดหมายลูกเขียนบรรยายลายใจอื่นๆบอกขอเงิน30,000พอกำประคืนเอาหน้าไปจำนองเจ้าไม่รู้หรือเจ้าข่าวสารและเราพอเซ็นเขาเป็นกอง อ่านและพับใส่ซองพอต้องไปยืมหลายคนเอาซองนั้นส่งถึงพ่อแต่เงินนั้นหนอพอจะยืมของใคร บอกพ่อหน่อยได้ไหมเจ้าจ่ายอะไรกันหนอชอบคนได้อ่านสำนวนจ้าจารู้ไหมแก้วตาพอติดเขาผีปน ส่งลูกให้เรียนทุกคนเอาส่งลูกให้เรียนทุกคนพอจนเหลือแต่ดอกป้า โอ้บาดแผลเปรตนี่พี่หลวงอย่าทำลายร่างกายสมชายเข็มหมุดเข็มมดอยู่มันหลอกมอกอยู่ พี่นุ้ยร้องได้ไปเลยเพลงอ๋ออยากให้ไรเพลงขึ้นเปล่าหายว่า ไอ้ว่าขึ้นเปล่าแล้วก็กูว่าหน้าวง เนี่ยว่าอิดเดิมพี่นุ้ย โอ้ถ้านุ้ยร้องเพลงได้ความว่าตอนนี้เชิญคุณนุ้ยขึ้นมาปลาชงลงปลากอด ครวญเพลงในวัดกูจะนักร้องกูมาได้กูร้องต้องมีเหตุมีผลบ้า ร้องเพลงทำมันอะไรได้คนเสียราคาตายต้องมีองค์ประกอบ บ้าเหนื่อยเลยอ่ะ ไม่ละยุมันกลอกเบื่อนะ ไม่โคตรซอกในอันดู ยืมมา <coughs> โดเลยนักร้องต้องเทียบเสียงก่อนกูเสียงแห้งมาไล่คืนแล้วเด้อโดเลมีกว่าซอนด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 อนเลนเลนเลน โดเลมีกว่าซอนมันใจโนแล้วกูหนังไอ้หนังนะมึงอย่ามัวกู <coughs> โล โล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  ร้องร้องอย่าไปมิ่นปากไอ้ตาย ร้อง สิ่งกูตรงงานไหนโมเปรต แล้วพบไม่พบน้ำจูจุน แรงมันปี้นะจอบแรงนักหน้า จอบผงกลิ้วเลยไม่หยัดมา ลอง สนใจไปงานไหนไม่ได้แรงนะไม่ลบเลยเดินเวียนปี้วันละ พบไม่นั่นวันแรงดีนักหน้า ทีหลังมาอ่านพามันไปบ้านคนโตในโมเปรตนะ แต่แม่มิ่นปากอีกตาย วันกาอ้าว เต็งเหรอ ไม่น่าแม่กูแล้ว เราจะไปอ่านไหนกับมันในแรกไม่เห็นไม่ทุ่มจริงเลยแต่เวียนอยู่อัน จริงไม่จนไม่รู้จักหน้าเลย ร้อง กูไปงานอื่นแล้วบ้า ติดคิวมันกล้ายันเจ้านะ หยัดแม่แอนในหลุงแล้ว แอนไม่หลุงแล้ว กูเจ้งเองดำเปลือมันเอา กูเจ้งเองอะตำเองน่ะมาตำเปรตเล่งฮะร้อง กูชัดตายจริงไม่เปรตนี่ดอนเป็นปี ข้าวรักเขาแล้วเรา เวียนแต่เช้ายังคำเดอยู่ประเดอยู่ประเด ยัดแม่มลงมือ กูไม่น่าดีกับไม่หนีแล้วเด้อ ว่ารักเขาแล้วเรา เวียนแต่เช้ายังคำเธอไม่น่าใจดำจำต้องก้มหน้าทน เรา เฝ้ามองหวังสบตาหน้ามนพอเธอไล่ควันผีมันวิ่งทนตัวเราเกือบโดนสังหาร ต่อต้อยต่ำระยำมันมาตำวานพี่นั่งย้องอยู่ตั้งนานได้โปรดสงสารตั้งคานพี่หน่อย พี่เลยต้องคลานถึงหัวสะพานมาในป่าอ้อยเมื่อกลำดูเลือดย้อยคลานไปนิดหน่อยพี่เลยพลัดคุง มาเถิดหน้าคนดี มาแอบรักกันใหม่ พี่รักแม่ทำไว้ อยู่โพแดดแอบดู ทำยังไงเพราะน้องนี้เป็นครูพี่เองตัดยางทางป่าเลี้ยงหมูแต่ใจรักครูแล้วนะ เกียรติต้อยตัง ถึงหนุ่ยพี่จะทำนาถึงพี่นี้ไม่ปริญญาแต่ลูกนั้นนาพี่ยังทำได้ น้องจงเชื่อคำมานอนขนำที่ขวากไม้ไผ่บ้านหลังคาทรงไทยมองดาวลูกไก่ทางลูหลังคาง มาเถิดหน้าคนดี มาแอบรักกันใหม่ พาแม่ทำไว้ ดูหนังลุงบานนา เอา สาดปูนน้องเอ๋ยเคยนอนหนุนขาหน้าโรงนั่งลุงรอมุงสัญญาวังจะได้มาแต่งกัน เจ้าอย่าห่วงอย่าลวงพี่นานงคลานอย่าหลอกพี่นาตาหวานไปส่งถึงบ้านสงสารพี่หน่อยแน่เราเดินกันมาส่งแก้วตาพอถึงปากซอยพอเอาลูกซองยืนคอยยิงเข้าท้ายถอยแต่ยิงเฉียดเฉียด เปรตประมีรองว่านะ กูชักตายจริงไงไม่เปรตนี้เอาแต่พี่อย่าท้อแท้นะให้แม่กลับมาผมจะงานยิ่งใหญ่ในบ้านผมมึงจะเชิญพี่นุ้ยมาครวญเพลงแล้วก็ผมมีงานคาดเอาไว้แล้วคิดไว้แล้วฮานแน่นอนงานฉลองความสำเร็จของแม่แล้วฉลองทำไอ้ไรจนสำเร็จไอ้ไรหรอกแม่มึงก็จนอยู่เอาสิพี่นุ้ยผมไม่เคยบอกใครเลยนะคือวันนั้นผมมาไถนาแล้วก็ผมเก็บความลับเอาไว้วันนี้จะบอกพี่นุ้ยทั้งหมดพี่เทวินด้วยแล้ววันเรือผมมาไถนาแล้วก็มีพวงมาลัยจะยิงมาสวมคอผมแล้วเขาบอกว่าหากใครได้พวงมาลัยนี้นำไปเข้าเขาจะวังในนครเกตกุลาเขาจะแต่งตั้งให้เป็นอาวุธเขยแล้วก็ นี่ใช่ผมมาปรึกษาแม่กับพี่ชายว่าไปขายเท่าแก่แต่พวงมาลัยนี้ได้เงินมาซื้อบ้านซื้อวัวซื้อควายแต่พี่ชายว่าอย่าขายเลยพี่มีปริญญาพี่นุ้ยพี่ก็พาไปแทนผมแล้ว น้องอาวุธนั้นใช่พี่ชายแต่น้องนั้นใช่พาไปแทนผมไม่เข้าเขาจะวังในนครเกตกุลานนท์พี่ผมเป็นราชบุตรเขยเจ้าเมืองแล้วเดี๋ยวนี้แม่ก็ตามไปในวังไปแทนไปรถไถพี่สักวันหนึ่งรถไถราชทานต้องกลับมาแล้วก็มีเงินท้องพระคลังจะสร้างบ้านใหม่แล้วก็ชีวิตเราต้องดีกว่าเดิมแน่จัดงานวันสำเร็จของแม่ นั้นอันจริงหรอจริงสิพี่ถึงแล้วมึงเมื่อผมไม่เคยบอกใครเลยแต่วันนี้จะบอกพี่ให้แม่กลับมาเถอะชีวิตเราต้องดีกว่าเดิมผมจะสร้างบ้านให้พี่เท่งพี่นุ้ยพี่เนยคนละหลังด้วยให้เราคนละหลังบ้านใช่บ้านราชทานพี่นุ้ยถ้านั้นไอ้กูจากหลังกันนะไอ้กูจากหลังก็ใช่เอาไปเลยพี่เนยหนึ่งหลัง <coughs> ของกูเอาทรงสเปน ทรงอะไรทรงสเปลมุงด้วยกระเบื้องสีแผกปูด้วยคอตโต้เลื่อนแวววับบ้านเสียเหนื่อยบ้านเสียเหนื่อย ข้าบ้านถอดเกือกกูไม่ถอดทำไมไม่ถอดกูไม่ใส่เกือก ไม่ใส่เกือกเช็ดตีนกูไม่เช็ดข้าบ้านคนไม่เช็ดตีนมาลงนกสกปรกกูเคยเช็ดทีหนึ่งแล้วถูกเสีย18,000แล้วเช็ดตีนบนต้องเสีย18,000เอากูเช็ดตีนหนึ่งแล้วมันที่มันคนรวยราคาแค่10 ล้านนะประตูเช็ดตีนแกวเดี๋ยวผ้าเช็ดตีนขี้แตกกูนะอ้อจากดิกดิก ไอ้เนี่ยมาญี่ปุ่นก็เลย นอนปากตู้แหละคนเข้าข้าวหลวงผ้าเช็ดตีนกูเช็ดแกวเดียวจากดิกดิกต้องเสีย18,000เมาหรือไปเช็ดเอามากูทำหรือกูเมาล่ะบ้านเสียเหนื่อยบ้านเสียเหนื่อยรวยที่สุดในซอยแมวทุกตัวใส่ควันทองบ้าเป็ดทุกตัวใส่เกลือกันดีนะไก่กินวิตามินหมูกินเลตาซอยเจ้าของบ้านกินงอยขม เศรษฐีเปรตเอาเธอพินิมาเถอะตะวันสายแล้วมาไถนาคอยแม่มาเธอพินิมาเถอะชีวิตเราต้องดีกว่าเดิมแน่มาเถอะพี่มาเถอะไอ้เท่งกูขึ้นบ้านไหมเนี่ยมึงไม่โมนาไม่พกแขกมั้งอะไรในบ้านเอาไม่จ้างที่ มา ไป มึงไปหลัง ไปไหนล่ะ ไปไถนาหลัง กูไปธุระ ธุระออกไปงานศพดิ ไปงานศพดิ โพเด็ดไม่ได้ มีงานมีการต้องไปหนึ่ง นี่ต้องไปไม่ได้ กูโทษกันทีหนึ่งแล้ว วันก่อนแม่เฒ่าตายที่หัวไทร อ๋อ เฮ้ จัดงานศพแม่เฒ่าแกงหมูตวงกันแหละ 2 โล คนกินไม่เม็ด <coughs> เขาแหลงกันเถื่อน หาในเถงไม้คนมันเปลวร่าง มันไม่ขบเคย เคยไม่มา เฮ้ แกงบูดถุมผ่านทางงาน พอเผาแม่เฒ่าเสร็จ ไอ้นี่กว่าป้าเป็นบทเรียน กูเดินทุกงาน งานศพ งานบวช งานบุญ งานวัด งานโรงเรียน ก็บอกกันไป ไม่บอกกันไป ไปทุกงาน เอ๊ะ ได้ผล พอพ่อเฒ่าตายเนี่ย โอ้ คนมาเป็นหมื่น เขาแหลงกันเถื่อน หาในเถงใช่ว่างานผู้ว่า เฮ้ รถไม่มีที่จอด กูบอกแม่ครัวจัดการหุงข้าวกี่ร้อยเท่า วัวแกง วัวควายแกงเลย เฮ้ วัว 13 ควายแค่ 30 หมูแค่ 100 คนมาเป็นหมื่นกี่แหละ โอ้ พอเผาพ่อเฒ่าเสร็จ รวมเงินหมดหน้าได้ 311 บาท แล้วคนมากันเป็นหมื่นแล้วเพื่อได้ตังค์หมดหน้า 311 บาทอะ เพื่อนชวนกินล้างแค้นหน้ากัน เพื่อนมันไม่อยู่ละกว่าว่า ผมกินล้างแค้น กูนี่พ่อตามา 20 กว่าปีกูนั่งร้องอยู่เลย คิดถึงพ่อตาไม่ เพื่อนมาทวงค่าควายหรือแม่ก็เถียง ไม่น่ามีงานในการเราไม่ใช่อเมริกา ไม่ใช่ยุโรปหรอก งานศพ งานบวช งานบุญ งานวัด งานโรงเรียน ไม่ต้องไปสังคมไทยเนี่ย อ๋อ งานพี่งานน้องกันนะ พี่น้องมา เพื่อความสบายใจพ่อแม่เขาลง ครอบครัวนี้มี